ต่อยอดเด้อ
มาครับ
ต่ออีก 9 บาทเป็น 30,519 บาท
ครับ
จะเป็น 30,000
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็พบกับพวกเราเหมือนเดิมครับวันนี้ร้านประตูรีโมทภาคอีสานครับ วันนี้
น้องใบเฟิร์นมาลง
สวัสดีครับน้องเฟิร์นสวัสดีครับน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นโชว์หน้าให้ FC ทางบ้านดูดิครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ฟ้ากับน้องใบเฟิร์นมา ทำโรงทานนะครับสายบุญนะครับณวัดภูผาแดงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเราพา เดินไปเยี่ยมชมนะครับโรงทานต่างๆนะครับนี่เป็นโรงทานของเราครับ น้ำส้มเกล็ดหิมะครับแล้วก็ ขนมจีนครับ นี่เป็นญาติพี่น้องทางบ้านผมครับ มีโรงทานขนมจีนแล้วก็ เป็นนี้ครับตอนนี้กำลังเดี๋ยว เตรียมตัวใส่บาตรกันครับตอนนี้ครับ
3 องค์บ่
เป็นไงเนาะทีนี้วัดอยู่กลางป่าครับเนี่ย โอ้โรงทานยังไม่ค่อยพร้อมครับ ครับตอนนี้เนาะญาติโยมนะครับกำลัง ใส่บาตรกันนะครับ นี่ก็ นะครับญาติโยมกำลังใส่บาตรพระคุณเจ้ากันครับ ก็ นานๆทีครับได้มีโอกาสมาทอดกฐินนะครับ เยอะมากครับผู้คนครับ ก็ ประมาณ นะครับ น้ำส้มเกล็ดหิมะครับตรงนี้ครับ ขนมจีนครับ ขนมจีนครับ
ถือหน่อยค่ะตัวถือ
ขนมจีนครับ
ถือนี่ถือ
เอามาจิบแจก
โอเคไป
ฮะบักวินอุ้มไปใส่หัน เอ้าน้องเนี่ย
นะครับโรงทานขนมจีนน้ำส้มเกล็ดหิมะครับ ทีมงานสายบุญบันเทิงของเราครับสภาพทอดกฐินเนาะครับ
เตรียมตัว ได้นะครับ
เพื่อสร้าง พระปรางนาคปกครับ29 เมตรครับคุณ
อ้าวท่าน
วัดป่าภูผาแดงครับ
ขึ้นไปบนศาลาเลยครับเด้อ ว่า พระคุณเจ้าเพิ่นอยาก
ครับเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรจ๊ะเราจะมานี้อะไรคะอ่านดูดิ
เราจะมาบูชาพระไตรค่ะ
พระไตรโอเคหลบก่อนหลบก่อนจ้า โอเคบูชาพระไตรก่อน เราในนามร้านประตูรีโมทภาคอีสานเนาะครับเดี๋ยว นะครับ ก็นะครับ โอเคนะคะเดี๋ยว นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวน้องใบเฟิร์นเชิญ FC ทางบ้านทุกท่านนะคะ เดี๋ยวร่วมทำบุญค่ะ น้องใบเฟิร์นเร็ว
เย้ย แล้วหยาดน้ำไม่ใส่บ่ะ หยาดน้ำเราเอาขวดหน่อยนี่นะ แก้ว
นะครับมา
แก้วอยู่ครัว
จ้า ครับ เดี๋ยว ทำบุญ 200 บาทครับ ก็ ในนามร้านประตูรีโมทภาคอีสานนะครับ ก็เดี๋ยวขอเชิญ FC ทุกท่านนะครับ ร่วมทำบุญนะครับร้านประตูรีโมทภาคอีสานครับเชิญ ครับ ครับขาดว่าได้นะครับ ขั้นตอนสำคัญนะครับเขาสิได้แห่ต้นนะครับ ต้นกฐินนะครับ เข้าไปวัดนะครับ เข้าเพื่อถวายพระคุณเจ้าเพิ่นนะครับ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศนะครับ งานนี่เทิงได้บุญเทิงม่วนกันเนาะครับ นะครับ ต้นจาก FC สายบุญบันเทิงเนาะครับ นะครับ เนี่ยบรรยากาศอบอุ่นครับบ้านเฮาครับ หนึ่งปีมีเทื่อหนึ่งครับ ก็มีหลายเทื่อได้มีเทื่อเดียวครับปีนึงครับ
เอานะ
ครับ บรรยากาศม่วนซื่นครับพอประมาณครับ เสร็จแล้วยังไปม่วนอยู่บ้านต่อ
ต้นคือสวยคักแท้
ครับ นี่เนาะครับ ครับ ตอนนี้กำลังขบวนแห่เพิ่นเนาะครับ กำลัง ปีนี้เพิ่นจัดแบบมินิมินิเนาะครับบ่ใหญ่ครับบรรยากาศแบบอบอุ่นครับน้อยๆครับเพราะว่าเนื่องด้วยก็ สถานการณ์โควิดเนาะครับมันก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกระเลิกมากมายครับ แต่ก็บ่น้อยครับ ครับ มาครับผมพาชมไฮไลท์กันเนาะครับโอ้ยเป็นพลาดมาได้เลยเนี่ยตัวนี้ครับ มันแจกเงินนะครับ เอิ่นว่าเหรียญโปรยทานเนาะครับ ตรงนี้ครับ <laughs> ครับ <laughs> เก็บมาได้ครับย่านคล่องล้นเมืองครับ ครับ นี่นะครับ เอิ้นเหรียญโปรยทานครับตรงนี้ครับ ครับรางวัลครับ วานมาทางหลังเนี่ย <laughs> นะครับมา โอ้ย วาน
ว้าวอยากเรียนเล็กน้อย
ครับตอนนี้ก็ กำลัง ตรวจนับเนาะครับต้นกฐินกันเนาะครับ ตอนนี้ บรรยากาศก็สิประมาณเดี๋ยวพาทีมงานกันเนาะครับ ครับ เข้าสู่ขั้นตอนพิธีสำคัญเนาะครับ ครับผม นี่ก็ ครับ ทีมงานเรากำลัง เอาต้นกฐิน
จะบ่มีคือเฮาเนี่ยอันนี้เฮาหาได้ส่วนประกอบเป็นไม้กวาดเป็นเศษอาสันตะมอน
เดี๋ยวสิมาให้ทิปดีๆเนาะครับเดี๋ยวสิมาให้อัน
บ่มีก็ได้ครับเพราะว่าไปเพื่อบ่ได้
ไอ้ช็อตเด็ดอันตอนสุดท้ายเนาะครับ
อันนี้คือภาษาว่า
เดี๋ ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวผมให้ช็อตเด็ดเนาะเดี๋ยว
เมื่อมาซอยปี
ให้รวมยอดกฐินได้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวผมสิ ครับ ครับ 30,510 บาทครับตัวนี้ครับ
น่าเกลียด
ยอดเนาะครับ
อยู่
นะครับ
ต่อยอดเด้อ
เอามาครับ
ต่ออีก
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
9 บาทเป็น 30,519 บาท
ครับ
จะเป็น30,000เป็น30,000เท่าไหร่นะ
นะครับ
30,519 บาท
19 บาทแล้วมาต่อมาต่อ
ได้สวย30,000
ต่อแล้วเนาะ
มาค่ะใครจะรู้มาสาธุต่อยอดนะคะ ยอดยังไม่นิ่งนะคะยอดยังไม่นิ่ง
จะต่อทุกบาททุกสตางค์ในกระเป๋านี่แหละ
ต่อให้มันไปไกล
ถ่ายคลิป
ได้
นะรับพรนำกันครับนะครับ ดูครับ สุดท้ายแล้วครับ
เอาอีกวะ
ครับ ขอบคุณรับพรนำกันเนาะครับที่ทุกท่านเมื่อเด็ก พามาทำบุญครับพามารับพรนำกันครับเมื่อนี้ครับ หลังจากพาบอกกินได้นานมากนะครับ
ตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ครับผมอันนี้เดี๋ยว FC บุญบันเทิงนะครับตอนนี้กำลังติด ได้สบายนะครับสาธุนะครับ3034099นะครับ 34,099 บาท
สาธุ โอ้ยครับ